อยู่คนเดียวก็เหงา แอบไปส่องเฟซเขาเศร้ากว่าเดิมอีก จะไม่ให้เศร้าได้ไงล่ะครับ เขาเล่นลงรูปคู่กับแฟนใหม่แบบหวานชื่นตลอดเลย จะมาให้แสงเหนือเศร้าได้ยังไงล่ะครับแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับถึงเศร้า แสงเหนือก็ต้องทำกินต่อไปนะครับ อ่าวันนี้วันที่สิบแปดนะครับ แสงเหนือ เข้ามาดูทีมงานกิ้งคะน้าแล้วนะครับ วันนี้แสงเหนือลงเม็ดคะน้าแล้ว อ่าทีมงานกิ้งอยู่สองคนนะครับผม แสงเหนือกิ้งแบบไม่ปิดฟางนะครับ เป็นวิธีที่บ้าบินนะครับ ไม่แนะนำไม่แนะนำ ให้ใครทำตามนะครับ วิธีที่ถูกต้องควรปิดฟางให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถึงจะลงเม็ดนะครับผม แต่ก่อนจะเข้าไปดูว่ากิ้งคะน้าแบบไหน ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วยนะครับผม และสำหรับพี่ๆท่านใด ต้องการใช้คอพีนอำเภอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือมีหมัดกระโดดลงที่ไร่ ติดต่อมาที่แสงเหนือได้นะครับ มีของดีแบ่งปันไปให้ใช้นะครับผม อ่ะดูครับดูแปลงทั่วๆนะครับ นี่ แสงเหนือกิ้งแล้วครับ จะถูกจะแพงไม่รู้ ก็ต้องแสงเสี่ยงดวงกันไปนะครับผม อ่ะรถกิ้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับรถกลิ้งแบบไหนนะครับผม นี่ครับกลิ้งแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าใช้รถกลิ้งเม็ดคะน้าแบบนี้ เม็ดจะลงเสมอดีมากเลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แสงเหนือนำมาแบ่งปันนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ วิธีที่ถูกต้อง ต้องปิดฟางให้เรียบร้อยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีเฉพาะตัวนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามให้ลอกเลียนแบบไม่แนะนำนะครับผม อ่าตรงนู้นมีกิ้งอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นสองคนนะครับ แยกกันกิ้งนะครับกันหลงนะครับผม ครับผมดูเม็ดลงเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ